กษัตริย์ ฝันเห็นองค์พระเจ้าแผ่นดิน หรือพระราชินี ทำนายฝันว่า ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่ง ยศทางราชการ หรือในตำแหน่งหน้าที่การงานทั่วไป หรืออาจมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคลาภลอย ได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่ และในระยะนี้ คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่จะเกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน แต่คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่จากผู้ใหญ่ ถึงแม้นจะเจอเรื่องขุ่นหมองเสียใจ จากสิ่งที่หวังแต่ไม่ได้ตามที่หวังบ้างนั้นก็ถือเป็นเรื่องเล็กน้อย ขอให้มีสติ และคอยคิดทุกสิ่งก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ความรัก คนโสดได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า คู่รักที่คบกันมานาน ถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศเลิกดีเสียที มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นความแตกร้าว หรือต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด ดวงการเงินการงาน มีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือกับบริวาร คนรอบข้าง คุณจะมีเรื่องเสียเงิน เพราะความใจอ่อนให้กับเพศตรงข้ามที่ไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่ คุณจะได้รับความเชื่อถือ หรือยอมรับผลงานจากหัวหน้า และผู้ร่วมงานคนอื่นๆ เลขเสี่ยงโชค แปดเก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า สองเก้าแปด หนึ่งเก้าแปด ห้าแปดเก้าขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ